พูน ลำปาง ท่านเลยจากกำหนดจากทุกๆปีที่ผ่านมา ก็เนื่องจากภาวะของโลก ให้ปรากฏกับทุกคน รวมถึงเราจะได้พัฒนาให้เกิดการกระตุ้นในเรื่องของการใช้จ่ายในพื้นที่พี่น้องประชาชนนะครับ รวมถึงภาพรวมในเศรษฐกิจของเรามีความเข้มแข็ง
Thai cultures and the Thai arts and handicrafts to the world. And of course, notably one of the
ประกอบด้วยจังหวัดลำพูน ลำปาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดเชียงใหม่ ผ่าน telecon teleconference จะเห็นได้ว่าการจัดงาน Lanna Expo ครั้งนี้ได้รับ
The Miracle of Lanna ค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ก็สร้างความประทับสองหนึ่งเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือ เจ็ดร้อยห้าสิบ คูหา สี่ โซนนะคะ ทั้งโซนสินค้าเฟอร์นิเจอร์ สินค้าตกแต่ง โซนสินค้า เพราะการจะขับเคลื่อนอะไรแบบนี้ไปข้างหน้าให้เกิดความแข็งแรงได้เนี่ย มันต้องทำงานร่วมกันค่ะ
ใช่แล้วครับ What a great show of unity here, the collaboration between the agencies, all the government agencies, assisting or helping.
อันนี้ก็เป็นค่ะ
ชื่นชอบแล้วก็ถูกอกถูกใจค่ะช่วงนี้ค่ะเรื่องจากการเจอกันใหม่ในช่วงเชียงใหม่ใครใครก็รักวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ติดต่อกลับนะคะ ไม่ต้องอยู่ในงานก็ได้นะคะ เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะคะ ไปต่อกันที่ที่ได้รับปฏิทินจากสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ยินดีกับคุณ คุณมนต์ฉัตรผู้กองซื้อจากโรงแรมดวงตะวันเชียงใหม่ ยินดีด้วยค่ะ คุณคือผู้โชคดีนะคะคุณโยค่ะ เดี๋ยวทีมงานเราติดต่อกลับไปนะคะ เพื่อที่จะรับ ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการ
หัวหน้าครับ
ยังไง รู้ว่าสิ่งไหนใจยังได้
ไงก็พลั้งพลาดไปทุกทีเคยคิดว่าเวลาช่วยทำใจ
การจัดนิทรรศการนะคะ มีตัวล้านนา Handicraft Festival มีการจัดจำหน่ายความบันเทิงเนี่ย มันจะเกิดขึ้นหลังจากไม่กี่อึดใจจากนี้ไปเนี่ยนะคะ